ร้าน Robux ทั้งหมดร้านนี้ทั้งหมดดาบ Yoru ก็ไม่มีใช้เพชรใน All Star ก็ไม่มีให้สุ่มทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะร้านเติม Robux เกรดสี่ระบบกลุ่มนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรอีกด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับกดเกมแนว Star Tower Defense แบบนะครับผมนะอ่าถ้าเกิดสนใจใช้แล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้าน Maru Shop นะครับผมหากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox นะครับผมมีร้านแนะนำนะครับผมก็คือร้าน Edit เหมย Shop นั่นเองครับผมนะร้านรับฟาร์ม Roblox หลากหลาย map ก็จะเป็น map Blox Fruits แมซิตี้โบคุโนะจิงพีและรับกด game pass map Blox Fruits และยังมีเอ่อกดเพจ map All Star อีกด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook แล้ว search คำว่า Edit เหมยคุณจะเจอและโลโก้สีเหลืองอยู่ที่หน้าแรกของ feed นะครับนะจากนั้นกดที่ปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลยนะครับและทางเออเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วยผมนะในตอนเย็นของทุกๆวันเนี่ยก็จะมีผลปีศาจ map One Piece Legendary มาวางขายหน้าเพจอีกด้วยนะครับนะอ่ะก็ผมบอกเลยว่าร้านนี้แม่งโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยเว้ยท่านผู้ชมอ่ะใครอยากสนใจอยากฟาร์ม map ไหนเนี่ยร้านนี้มีครบเครื่องเลยครับผมนะสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมถ้าคุณกำลังหาร้านฟาร์มอยู่แล้วก็งั้นผมแนะนำร้าน Hard King Shop นะครับผมนะเป็นร้านที่มีบริการรับทำผลตื่น Blox Fruits นะครับแล้วก็บริการ เอ เอฟ เค เพชร All Star ด้วยครับผมนะในห้องการเวลาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีบริการขาย blox fruits แล้วก็ All Star Tower Defense อีกด้วยนะครับนะอ่ะใครสนใจใช้บริการก็เดี๋ยวได้ลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ผมฟาร์มเวลมาตั้งนานแล้วเวลก็ไม่ตันสักทีเพชรใน All Star ก็หมดอีกทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้านก็ Robux นะครับผมนะร้านรับฟาร์ม blox fruits รับกดผลปีศาจ Blox Fruits นะครับนะแล้วก็รับกด game pass Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะก็มีกดเพชร All Star Tower Defense ด้วยนะครับนะก็สนใจใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับนะแล้วก็มีร้าน เอ็น ที Shop ด้วยครับนะร้าน เอ็น ที Shop ก็เป็นร้านรับฟาร์ม blox fruits นะครับนะแล้วก็ยังมีขายไก่ตันของ map Blox Fruits ด้วยนะครับนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ
ออนไอ้นุ๊ก
นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้าน Black Market นะครับผมแล้วก็ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits แล้วก็โบคุโนะ Roblox นะครับนะแล้วก็มีบริการขายรหัสด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบริการรับกดผลปีศาจถาวรและ game pass ใน Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ร้านคิวช็อปเอ็กนะครับผมนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass map All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับนะแล้วก็รับกด game pass map Blox Fruits ด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าคุณกำลังหาร้านรับฟาร์ม Blox Fruits อยู่นะครับผมนะผมขอแนะนำร้าน เอฟ เอส เอส Studio ด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะขึ้นการบริการของร้านไว้ได้ครับผมนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะไปดูครับผม
Take me to Neverland.
อ่าโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคก็วันนี้คุณอยู่ผม Shiro Kung นะครับผมอ่าก็ ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับนะยังไงชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะใครมีเพื่อนที่ชอบเล่น Blox Fruits ก็อย่าลืม ให้เพื่อนมากดติดตามแล้วก็มาดูผมด้วยนะครับนะเราจะได้แบ่งปันความรู้ใน Blox Fruits ด้วยกันนะครับขอบคุณครับผมนะที่ติดตามผมมานะครับนะอ่าก็ วันนี้นะครับนะเรามาอยู่กับพี่เจมส์ผมนะสวัสดีพี่เจมส์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ
อ่าก็วันนี้นะครับนะผมจะมาผมกับพี่เจมส์เนี่ยจะมาทำการสอนหลักการเล่นโยรุผมนะอ่าเล่นโยรุนะครับผมนะว่าเราโยรุมันเล่นยังไงแล้วมันทำยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็ อันนี้อาจจะมี combo แบบคร่าวๆแล้วก็สู้กันให้ดูครับผมนะว่าโยรุมันยังไงครับผมนะอ่าก็ โยรุนะครับนะเป็นดาบเติมครับผมที่แรงมากเลยครับผมนะเป็นดาบแรงแล้วก็เป็นดาบที่ผมเชื่อว่าเป็นดาบที่ฟาร์มดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอ่า ก็ โอ้โหเสียดายว่ะนะผมนะซันโตสไม่มาครับผมนะกับพี่เจมส์ไม่ได้แล้วพี่เจมส์ก็เออเซียนโยรุเหมือนกันนะผมนะเซียนโยรุไม่แพ้ซันโตสเลยครับผมนะอ่าถ้าถามว่าซันโตสคือใครผมนะซันโตสคือ คนที่ เอ่อถูกตั้งฉายาว่าเล่นโยรุอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับผมนะอ่าโยรุโหดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยอันนี้คือเออมีคนตั้งให้เองนะเออพวก clan ดังๆอย่างดาร์คิงนะเขาตั้งให้เองนะผมนะเออผมไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้ตั้งเองนะท่านผู้ชมผมไม่ได้ตั้งเองนะคือส่วนใหญ่เสียงข้างมากเนี่ยเขาจะ เออค่อนข้างตั้งฉายาให้กับเออน้องซันเป็นโยรุอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับผมนะอ่ะก็ตามนี้ครับผมนะท่านผู้ชม อ่ะก็ นะผมนะเดี๋ยวเราไปดูหลักการเล่นพร้อมกันเลยครับผมนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เจมส์ สอนเลยแล้วกันเนาะเพราะพี่เจมส์ก็ค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญอยู่ครับผมนะกับการเล่นโยรุครับผมนะผมพาเข้ามาแล้วคลิปนี้โดยเฉพาะเลยครับผมนะอ่ะพี่เจมส์ครับนะมันโยรุมันเล่นยังไงบ้างครับผมนะหลักการในการ พี วี พี
อ๋อส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดเราเล่นสายลุกใช่ไหมครับ เราก็ ต้องมีผลล็อกหรือไม่ผลหมีก็ได้ ก็พยายามล็อกเขาให้โดนอย่างนี้ครับแล้วก็ ปาดโยลูนี้ไปเลย แล้ว combo ต่อได้เลยครับ
ก็
แล้ว
แล้วแล้วอะไรต่อพี่
แล้วก็ รอ skill cooldown ครับผม
อ๋อโอเค
อ่า หรือจะรอสวนก็ได้ครับถ้าเกิดเราเล่นรอสวน อ่ะชิโร่ลองขึ้นขึ้นมา
โอเคพี่อ่ะรอสวนเนาะ
สวนสมมติจะชิโร่ skill ว่าว
อ่าผมสมมติ skill ว่าว
อ่า อ่าคือสวนนะอ่า ก็
ก็โยรุนะครับนะมันเล่นได้ทั้งลุกทั้งรับเลยใช่ไหมพี่
เข้า ใช่ครับได้สองแบบ
ก็นะครับท่านผู้ชมไอโยรุเนี่ยนะครับนะมันจะสามารถเล่นกับได้หลากหลายผลเลยครับผมนะไม่ว่าจะเป็นผลน้ำแข็งนะครับนะผลหนวดดำแล้วก็ผลสั่นสะเทือนนะผมนะก็เล่นได้ผลหมีก็เล่นได้สายฟ้าก็เล่นได้ครับผมนะคือ เล่นเล่น combo กับหลายได้หลายผลเลยครับผมนะส่วน stat เนี่ยก็จะตามนี้ครับผมนะท่านผู้ชมอัพดาบอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชมนะผลแค่เอามาต่อ combo เฉยๆครับผมนะแล้วก็จับล็อกแค่นั้นเองครับผมนะ อ่ะก็เหมือนเดิมครับผมนะโยรุเป็นผลไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ผลนะผมขออภัยท่านผู้ชมเป็นดาบที่ สามารถได้ทั้งลุกและก็รับเลยครับผมนะอ่ะถ้าเกิดเราเล่นลุกก็เหมือนที่ที่พี่เจมส์บอกครับนะเราก็พยายามเข้าให้ถึงตัวเขาแล้วก็ล็อกให้โดนอย่างนี้ครับผมนะพอเราโดนปุ๊บเราก็ combo ต่อได้เลยครับผมนะเห็นไหมครับผมเนี่ยเห็นไหมเราก็ combo ต่อได้นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ ก็ ส่วนวิธีการเล่นรับผมนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่ครับผมเผื่อใครดูพี่เจมส์ไม่ทันนะอ่ะพี่เจมส์ลองลองเข้ามาหาผมดูแล้วก็ลอง skill ว่าวดูครับผม อ่าอ่าพี่เจมส์ skill ว่าวใช่ไหมอ่าแล้วเราก็สวนเลยครับ อ่าส่วนอันนี้สมมติพี่เจมส์ skill ว่าวนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมสวนไม่โดนนะผมนะมันมุมกล้องมัน bug อ่ะก็ โยรุนะครับนะถ้าเกิดเราไปเจอสายผลต้องทำไงบ้างพี่พี่จะพอรู้วิธีเทคนิคการเจอสายผลไหม
เราเจอสายฝนก็ พยายามมองห่างก่อนฮะ หรือไม่ก็พยายามปิดเคนเขาอ่ะปิดเคนเขาแล้วก็ปาดดับ
อ๋อแพ้ อืม เพราะว่าตอนที่พี่เจมส์เล่นพี่เจมส์จะพยายามออกห่างสายผลอย่างเช่นผลสั่นอะไรพวกนี้พี่เจมส์จะพยายามห่าง
แล้วก็ ใช่ครับมองห่างเลยจะเจอสายฝน
อ่าก็
พยายาม รอสวนอย่างเดียวครับจะเจอ
พยายามออกห่างเนาะพี่
ใช่ครับ
คือเอาง่ายๆครับผมนะใครเจอสายผลที่แบบบ้าคลั่งอย่างเช่นผลสั่นเนี่ยสมมติผมเล่นผลสั่นนะผมจะพยายามแบบ skill แบบขัดขัดพี่เจมส์ให้ได้เลยแบบพยายามบ้าคลั่งเลยแบบปล่อย skill แบบจะโดนพี่ก็ได้เลยแล้วพี่เจมส์สวนผมเนี้ยเออมันสวนได้ครับผมนะอย่างเช่นอ่ะผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดู skill skill วีก็ได้มันคล้ายๆผลสั่นอยู่อ่ะเดี๋ยวรอ skill พี่เจมส์สักแป๊บหนึ่ง
ครับผม
อ่าโอเคอ่ะสมมติผมแบบไล่ไล่พี่เจมส์อย่างบ้าคลั่งเลยเล่นเล่นสายผลสมมุตินะอ่ะแล้วผม skill ว่าว อ่ะเห็นไหมเห็นไหมพี่คือ พี่เจมส์สามารถสวนผมได้เลยท่านผู้ชมนะครับนะโยรุเนี่ยเป็นดาบที่สวนได้เร็วมากๆครับผมนะสวนได้เร็วแล้วก็แรงด้วยครับผมนะคืออันตรายเลยใครที่ ที่จะ skill ว่าวกับโยรุนี่ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะครับนะเป็นดาบที่ สวนได้เร็วแล้วก็ หูแรงด้วยนะผมนะอันตรายเลยท่านผู้ชมนะใคร คือแบบใครเจอนี่ผมบอกเลยนะน่ากลัวผมนะโยรุนะครับผมนะอย่าคิดที่จะ skill ว่าวแบบดาบเล่มนี้เลยนะครับนะอันตรายมากท่านผู้ชมนะใช่ไหมพี่ก็ เป็นดาบที่อันตรายโคตรๆเลยเนาะ
ครับแรงมาก
อ่าแรงมากครับผมนะอย่างที่พี่เจมส์บอกครับผมนะอ่าเดี๋ยว
โบสองสองชุด
โอเคใช่ครับผมนะแค่สอง skill ก็คือแรงแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกับผลสั่นนะท่านผู้ชมว่ามันเล่นกับผลสั่นได้ไหมนะครับผมนะอ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูกับ ผลสั่นครับผมนะอ่ะวิธีเล่นกับผลสั่นครับผมนะคือเราต้องเล่นติดพื้นเลยท่านผู้ชม ถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเอ่อเผลอลงพื้นใช่ไหม ให้เราทำการ อย่างนี้ครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพี่เจมส์ให้ลองลงพื้นดูอ่ะถ้าเกิดอีกฝั่งเผลอลงพื้นนี่ครับจำนี้เลยแล้วก็อาบูชะไปอย่างนี้ครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ครับผมแล้วก็ล็อกอย่างนี้ครับผมนะอันนี้คือ อ่าได้ combo กับผลสั่นแล้วท่านผู้ชมนะเออจะเอาไปใช้ก็ได้ครับผมนะท่านผู้ชมนะครับนะส่วน พวก skill Z skill X หรือ skill C อย่างเงี้ยมันเอาไว้ตัดฮาคิเออเขาเรียกเอาไว้ตัดฮาคิสังเกตครับเพราะว่ามันต่อ combo ดาบโยรุไม่ได้นอกจาก skill V ครับผมนะอ่าซึ่ง ผลสั้นเนี่ยมีแค่ skill เดียวที่สามารถ stun แล้วก็จับให้โยรุ combo ต่อได้คือ skill V หรือสึนามินั่นเองครับผมนะแต่ต้องเป็นผลสั่นตื่นนะท่านผู้ชมครับอ่ะก็ มีตามนี้ครับผมนะก็คือถ้าเกิด ถามว่าถ้าเกิดเราไปเจอโยรุกันเองเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมนะถ้าเกิดเราไปเจอโยรุกันเองคือผมมันขึ้นอยู่กับ เอ่อว่าใครพลาดก่อนจริงๆนะครับผมนะเพราะว่าโยรุเนี่ยถ้าเกิดเราเจอโยรุด้วยกันเองเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนกันนะผมนะถ้าใครพลาดก็มีสิทธิ์ตายได้เลยครับผมนะคือ เอาง่ายโยรุหนึ่งหนึ่งกันเนี่ยคือห้ามพลาดเลยครับผมนะถ้าทั้งสองฝั่งเนี่ยห้ามประมาทห้ามพลาดต่อกันเลยครับผมนะใครพลาดนี่มีสิทธิ์ตายแล้วก็มีสิทธิ์เจ็บได้เลยนะเกิดเออสมมติเล่นกันเป็นทั้งคู่อ่ะเออ สมมติเล่นกันเป็นทั้งคู่เนี่ยคือผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ตายได้ทั้งคู่เลยครับผมนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะว่าใครจะพลาดก่อนกันนะครับนะอ่ะก็ตามนี้ครับผมนะเดี๋ยวให้ดู combo พื้นฐานนะผมนะคร่าวๆไปก่อนครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับผมนะปึ๊บ skill Z ไม่โดนมาท่านผู้ชมนะครับนะมัน bug อ่ะไม่เป็นไรครับผมนะก็อันนี้คือ combo คร่าวๆสำหรับโยรุครับผมนะถ้าเกิดเรา combo แบบนี้ได้แล้วก็แรงมากครับคุณผู้ชมแต่ว่า skill Z ไม่โดนอ่ะสมมติอ่ะ skill Z โดนก็ตามนี้เลยครับผมนะเออ ซึ่ง อันนี้คือ combo พื้นฐานนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอน combo ดาบโยรุกับผลสั่นสะเทือนนะครับผมนะก็รอติดตามมันได้เลยนะท่านผู้ชมนะครับนะอ่ะก็ เดี๋ยว ทำการเอ่อนี่นะผมนะหลักๆคร่าวๆก็มีประมาณนี้สำหรับโยรุผมนะก็เหมือนเดิมครับผมนะเราจะผัดเล่นเล่นลุกเล่นรับก็ได้ครับผมนะเล่นจะเล่นบุกหรือว่าเล่นรับก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับผมนะสำหรับดาบโยรุครับนะอยู่ที่สถานการณ์นะครับท่านผู้ชมครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปสู้กันให้ดูก่อนนะผมนะว่าโยรุมันเล่นยังไงบ้างครับผมนะโอเคเดี๋ยวรอเลือดพี่เจมส์รีอะไรให้เสร็จก่อนครับผมเดี๋ยวสู้กันให้ดูคร่าวๆก่อนนะก็ยี่สิบล้านทั้งสองคนเลยครับผมนะผมกับพี่เจมส์ก็ยี่สิบยี่สิบล้านทั้งคู่เลยครับผมนะอ่ะก็มีตามนี้ครับผมโอเคไป
Remember everything and how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could
โอเคครับผมนะก็คือ <laughs> พี่เจมส์เล่นโยรุโหดด้วยแหละท่านผู้ชมนะครับนะแล้วคือผมบอกเลยว่าใครใครเร็วใครพลาดเนี่ยมีสิทธิ์โดนโดนได้แบบจุกหนักมากผมบอกเลยโยรุเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดเราเร็วพอในเรื่องการล็อกเนี่ยเราจะโดน combo ดอกได้อย่างรวดเร็วเลยท่านผู้ชมนะอ่ะก็มีตามนี้ครับผมนะส่วนใคร skill พลาดเนี่ยเมื่อกี้ผม skill พลาดหลายช็อตเลยก็โดนพี่เจมส์สวนไปแบบง่ายดายเลยครับผมนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชมนะ
Arrive, our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled.
Too late now, I remember everything. And how careless we got. It's too late now, I remember you and me. And how careless we
It's too late now, I remember everything. And how careless we could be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 .
And how careless.
อ่าเดี๋ยวก็หลักๆคร่าวๆก็จะตามนี้ครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวสู้กันไม่เอาตายพอผมเดี๋ยวมันจะเสียค่าหัวไม่โดยไม่ใช่เรื่องครับผมนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็ลองเอามาใช้กันดูได้ผมนะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เนี่ยผมจะเสริมให้แล้วกันเนาะก็คือ <coughs> ในการเจอกับโยรุเองเนี่ยถ้าเกิดเรา skill พลาดแบบกลางอากาศไหมอ่ะสมมติผม skill พลาดแล้วถ้าเกิด skill พลาดแล้วโดนเขาสวนเนี่ยให้เรารีบโซลงพื้นเลยครับผมนะเออรีบโซลงพื้นแล้วก็รีบหนีครับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา skill พลาดใส่เขาเนี่ยเราอาจจะโดนเขาสวนกลับอย่างรวดเร็วก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าสมมติผม skill Z พลาดใช่ไหมแล้วผมโดนเขาสวนมากลับมาแล้วก็โซลงพื้นเลยครับนะอันนี้คืออีกวิธีหนึ่งนะครับผมนะอ่ะก็มีตามนี้ผมนะเป็นไงบ้างผมนะใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคถ้าผมนะถ้าเกิดท่านชอบก็อย่าลืมเอื้อมนิ้วมากดติดตามให้ผมงามๆด้วยนะครับขอบคุณครับผมโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะสำหรับวันนี้ผมกับพี่เจมส์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ครับ